เสียงหัวเราะสุดสะพรึง หัวกะโหลกกับไฟสีแดงท่ามกลางความมืด และชุดนักบินอวกาศเก่าๆ สุดน่ากลัว คือ character design ของเจ้าผีในตำนานอย่าง Spooky Space Kook หนึ่งในผีที่น่ากลัวที่สุดของ Scooby-Doo เวอร์ชันคลาสสิก และทำให้เด็กน้อยหลายคนในอดีต จดจำหน้าของมันไม่รู้ลืมมันแล้ว เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เพลง Background Music เริ่มเร้าขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนจะสัมผัสได้ถึงความขนหัวลุกของผีตัวนี้อย่างแน่นอน และก่อนที่จะทันรู้สึกตัว มันก็เข้ามาประชิดตัวคุณ พร้อมเสียงหัวเราะสุดสยองเรียบร้อย สำหรับ Lost in Toon Profile EP ที่ 1 นี้นะครับ ขอประเดิมด้วยผีในตำนานที่ถ้าจะให้ทุกคนยกตัวอย่างหนึ่งในผีที่น่ากลัวที่สุดจากเรื่อง Scooby Doo เวอร์ชันคลาสสิกสมัยก่อนแล้วล่ะก็ หรือเอาจริงๆ จะเป็นแฟรนไชส์ Scooby Doo ทั้งหมดเลยก็ยังได้ ยังไงก็ไม่มีทางที่เจ้ากะโหลกอวกาศนี้จะไม่ติดมาใน list เพราะมันโคตรจะน่ากลัว ทั้งรูปลักษณ์เอ่ยทั้งท่าเดินเอ่ยและที่เด็ดที่สุดก็เสียงหัวเราะสุดหลอนของมันนี่แหละ ได้ยินกี่ครั้งก็ขนลุกทุกที จนแฟนๆหลายคนยกให้มันเป็นเสียงหัวเราะที่หลอนและดังก้องอยู่ในหัวมาเสมอ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในตอนนี้ยังจะมี moment ที่เล่นกับความกลัวของมนุษย์ ในสิ่งที่เราไม่รู้ โดยหลักฐานของตอนนี้ที่เป็นเหมือนเครื่องบินเก่าในค่ายทหาร และรอยเท้าเรืองแสงในสนามบินร้างอีก ก็ยิ่งช่วยเสริมให้บรรยากาศมันโคตรจะน่ากลัวขึ้น ซึ่งสมัยก่อนงานภาพแบบนี้แหละ ที่เรียกว่าน่ากลัวมากๆจำได้ว่าดูคนเดียวไม่ได้เลย เพราะว่ามันน่ากลัวมากๆ เราก็เลยไม่แปลกใจเลยครับทำไมเจ้ากะโหลกอวกาศมันถึงสร้างอิทธิพลของการ์ตูนสยองขวัญให้แฟรนไชส์นี้ และแฟรนไชส์อื่นๆ มาได้จนถึงปัจจุบัน โดย Spooky Space Kook คือผีหัวกะโหลกในชุดอวกาศสีน้ำเงินสุดสะพรึง เราจะเห็นกะโหลกของมันที่มองเห็นได้ผ่านหมวกนักบินอวกาศ โดยมีดวงตาสีเหลืองหม่นๆอยู่ภายในเบ้าตาสีดำ ในแววตาของมันนั้นเรียกว่ามืดสนิท อย่าเผลอไปจ้องตาเชียวแหละครับ และความน่ากลัวก็จะยิ่งทวีคูณขึ้น เวลามันหัวเราะ หน้าของมันจะกระพริบเรืองแสงเป็นสีแดงน่ากลัว บวกกับท่าเดินที่มันเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว เพื่อประชิดตัวเหยื่อแบบนั้น ใครไม่วิ่งก็บ้าแล้ว
Zoinks! It's it again!
โดยพลังและความสามารถของ Spooky Space Kook คือมันมักจะทิ้งร่องรอยของรอยเท้าเรืองแสง และรอยนิ้วมือเอาไว้ในทุกที่ที่มันไป แต่ก็จะหายเลือนไปในระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งสร้างความน่าขนลุกต่อคนที่ไปพบเจอมากๆ ยิ่งใครที่กำลังตามรอยมันอยู่ จะพบกับความน่าสงสัยที่หาคำตอบไม่ได้เต็มไปหมด และนั่นแหละครับคือความน่ากลัวของมัน บวกกับแววตาอันว่างเปล่าของผีตัวนี้ ที่ดูจะสื่อถึงความดำมืดในจิตใจ ยิ่งส่งผลต่อความกลัวของเหยื่ออย่างมาก และนั่นแหละครับ คือวิธีที่มันใช้ข่มขู่เหยื่อพร้อมกับเสียงหัวเราะที่โคตรสยองนั่นเองแหละครับทว่าในภายหลังนั้นหลังคดีคลี่คลายลง เรื่องจะเปิดเผยทั้งหมดว่าไอ้รอยเรืองแสงทั้งเท้าและมือนั้น มันเกิดจากการใช้ถุงมือยาง และรองเท้าบูทจุ่มลงไปในฟอสฟอรัส ซึ่งเป็นสารเรืองแสงนั่นเองเลยครับ ไม่ได้มีอภินิหารหรือพลังอะไร ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงแค่สิ่งที่เหยื่อและผู้พบเจอหลงคิดไปเองทั้งหมดก็เท่านั้น ในขณะที่ทางด้านบุคลิกของ Spooky Space Kook คือไม่ใช่ผีที่คิดจะหลอกก็หลอก แต่มันจะอาศัยจังหวะและเวลาที่เหมาะสม ขู่เหยื่อด้วยเสียงหัวเราะ และฝากความสะพรึงไว้ด้วยรอยมือเรืองแสง แล้วเมื่อไหร่ที่เหยื่อเริ่มจะกลัวเต็มที่แล้ว มันถึงจะปลีเข้ามาด้วยความรวดเร็ว พร้อมด้วยเสียงหัวเราะทำลายโสตประสาท รับประกันเลยครับว่าถ้าเจอแบบตัวต่อตัวมีช็อกจนหมดสติอย่างแน่นอน Spooky Space Kook ปรากฏตัวครั้งแรกใน Scooby-Doo Where Are You ซีซั่นที่ 1 หรือก็คือภาคแรกของ Scooby-Doo ยุคคลาสสิกเลยนั่นแหละครับ ซึ่งในสมัยนั้นพวก CGI และเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยยังไม่ได้เท่เหมือนกับสมัยนี้นะครับ น้องๆยุคใหม่ที่ย้อนกลับมาดูอาจจะไม่ get ว่าผีตัวนี้มันน่ากลัวยังไงใช่ไหมล่ะครับ แต่บอกเลยว่าในยุคที่การ์ตูนเป็นเรื่องใหม่ และที่ใหม่กว่าก็คือการ์ตูนผีที่มันดันมีตัวหัวกะโหลกนักบินอวกาศกับเสียงหัวเราะแบบนี้ ยุคนั้นน่ะมันเป็นอะไรที่น่ากลัวสุดๆเลยแหละครับ ยิ่งใครแอบพ่อแม่ดูตอนกลางคืนนะยิ่งหลอนหนักกว่าเดิมอีก ไหนใครอยู่ในยุคที่ต้องแอบพ่อแม่ดูการ์ตูนตอนกลางคืนบ้าง มาคอมเมนต์ให้น้องๆฟังหน่อยสิครับ ว่าผีตัวเนี้ยมันน่ากลัวเลเวลไหนกันบ้าง โดยตามเนื้อเรื่อง Spooky Space Kook นั้นได้บุกเข้าไปในสนามบินท้องถิ่นสุดหลอน และหลังจากนั้นไม่นาน ผู้ของ Scooby-Doo ก็สามารถจับเจ้าผีตัวนี้ที่ติดอยู่ในอุโมงค์ลมได้ และเมื่อถึงเวลาที่ต้องกระชากหน้ากาก เราจะพบว่าภายใต้หน้ากากกะโหลกหลอนนั้น มันคือเฮนรี่บัสโคม เพื่อนบ้านของชาวนาในท้องถิ่น ที่เขาปลอมตัวเป็นผีอวกาศแบบนี้ก็เพื่อพยายามขู่ชาวนา และกองทัพอากาศให้ขายที่ดินราคาถูกให้กับเขานั่นเองแหละครับ หรือพูดง่ายๆ เป็นผีที่ร้อนเงินนั่นแหละแหมแล้วพี่ก็หลอกซะน่ากลัวเลยนะครับ และนอกจากนี้ Spooky Space Kook ยังเคยปรากฏใน comics ของ Scooby-Doo ด้วยนะครับ โดยใน comics หัวเรื่อง Who's Who in Scooby-Doo เล่มที่ 74 ที่ปล่อยออกมาในช่วงกลางปี 2003 เราจะได้เห็นการกล่าวถึงประวัติของผีตัวนี้ด้วย ที่ก็เป็นตัวเดียวกับที่โผล่มาใน Scooby-Doo Where Are You ซีซั่นแรกนั่นแหละครับ และยังเคยกลับมาสร้างความหลอนอีกครั้งหลังเปิดตัวใน comics หัวเรื่อง Big House Brouhaha เล่มที่ 50 ที่ยำผีชื่อดังของแฟรนไชส์ไว้ด้วยกันนั่นเอง และนอกจากนี้เจ้า Spooky Space Kook ยังตอกย้ำความดังของตัวเอง โดยการไปโผล่ใน comics เครือ Scooby-Doo และ Warner อีกเพียบ เรียกว่าเห็นจนเป็นภาพจำของเรื่องไปเลยแหละครับ โดยการปรากฏตัวของ Spooky Space Kook ที่เด่นๆในภาคหลังๆเนี่ยก็เห็นจะเป็นใน Scooby-Doo and the Curse of the 13 Ghosts ที่ล้อหนังสยองขวัญชื่อดังในตำนานอย่าง 13 Ghosts ที่หนึ่งในทีมนักแสดงอย่างแมทธิวลิลลาร์ดก็คือพี่ชักกี้เวอร์ชัน Live Action ที่ภายหลังพี่แกจะมาพากย์เสียงชักกี้ไปตลอดเลยนั่นแหละครับและในตอนนี้พวกแก๊งปราบผีได้ถูกแบนไม่ให้ติดตามเรื่องลึกลับหรือสืบสวนเรื่องอะไรอีก เหตุเพราะดันไปกล่าวหาผู้บริสุทธิ์ว่าเป็นคนร้าย ซึ่งก็คือโดนตบตานั่นแหละนะครับ และนั่นก็ทำให้พวกเขาต้องลบทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนออกทั้งหมด หนึ่งในนั้นมันรวมถึงชุดของ Spooky Space Kook ที่พวกเขาเก็บหลักฐานเอาไว้ด้วย และสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับคดีอื่นๆ ที่พวกเขาเก็บไว้ก็ถูกเก็บเรียบไปหมดด้วย และนั่นก็เป็นแค่ cameo เล็กๆของผีกะโหลกอวกาศ แต่คนต่างก็จำมันได้นั่นแหละนะครับ และอย่างไม่นานมานี้กับ Scooby-Doo and Guess Who ซีซั่นที่ 1 ตอนที่ 116 ชื่อตอน One Minute Mysteries เราจะเห็น Spooky Space Kook ก็โผล่มาในช่วงสั้นๆ เหมือนกันนะครับ ซึ่งโผล่มาเพื่ออวยตัวละครอย่าง The Flash ที่เข้ามาจับกลุ่มตัวเขา และส่งตัวไปยังเรือนจำ Iron Heights นั่นเองนะครับ เกร็ดน่ารู้สำหรับตัวละคร Spooky Space Kook จริงๆ แล้วชื่อนี้ไม่ได้เป็นชื่ออย่างเป็นทางการของผีตัวนี้นะครับ แต่เป็นเพียงชื่อตอนของ Scooby-Doo Where Are You เท่านั้น ซึ่งในปัจจุบันก็มักจะเรียกผีตัวนี้กันว่า Space Cook เพื่อความติดปากมากกว่า แต่เอาจริงส่วนตัวนะครับ ชื่อ Spooky Space Kook มันดูมีอะไรมากกว่านะ ใน model sheet หรือฉบับร่างของมันเนี่ย ผีตัวนี้ถูกตั้งชื่อเอาไว้ว่า Ghostly Spaceman แต่ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะมันเป็นแค่draft แรกของตัวละครเท่านั้น แต่ถ้าเป็นชื่อนี้จริงๆ ก็ดูไม่ติดนะ มันก็ดูมีอะไรดีนะครับ นอกจากใน Scooby-Doo แล้วเจ้าผีตัวนี้ยังไปปรากฏตัวในฐานะพนักงานของสำนักงานกฎหมาย Seben and Seben ใน Harvey Birdman Attorney at Law ที่โผล่มาเป็น cameo ในตอน Dead Domus Part 1 กับตอน Black Watch Parade และยังเคยปรากฏตัวในซีรีส์เดียวกันกับตอน The Devil Made Me Do It ที่เขาจะเป็นหนึ่งในผู้ชมในรายการของ Ernie Devlin อีกด้วยแหละครับ Spooky Space Kook ยังปรากฏตัวในฉากเปิดเรื่องสไตล์ comic ที่ออกแนวคล้ายๆฉากเปิดของ Marvel นั่นแหละนะครับ ใน Scooby-Doo Mask of the Blue Falcon นอกจากนี้เขายังปรากฏใน intro ของ Scooby-Doo WrestleMania Mystery อีกด้วยแหละครับ ด้วยความที่มีลักษณะเป็นผีอวกาศเหมือนกันเนี่ยทำให้เสียงพากย์เวอร์ชันบราซิล ที่ก็ออกเสียงชื่อของมันคล้ายกับตัวละครในเครือฮาน่าบาบาร่าอีกตัวหนึ่งอย่าง Space Ghost ที่มักจะอ่านผิดกันอยู่บ่อยๆ นั่นเองแหละครับ แต่ในเวอร์ชั่นไทยก็ดูไม่น่าจะออกเสียงยากขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า Spooky Space Cook มันทับศัพท์ไปเลย หรือจะให้เรียกผีอวกาศ มันก็ดูจะไม่ซ้ำกับ Space Ghost ที่ก็ทับศัพท์ว่า Space Ghost ไปแล้วนั่นเองแหละครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของหนึ่งในผีที่น่ากลัวที่สุดของ Scooby-Doo เวอร์ชันคลาสสิกอย่างเจ้า Spooky Space Kook ผีกะโหลกอวกาศในตำนานแล้วนะครับ นี่ระหว่างทำก็นั่งคิดถึงตอนเด็กไปด้วยนะครับเนี่ยจำได้ว่าโคตรกลัวไอ้เจ้ากะโหลกนี่มากๆเลยจำความรู้สึกได้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าแต่ใครมีประสบการณ์เหมือนกันบ้าง มาแชร์กันในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้กับพวกเราและสังคมคนรักการ์ตูน Lost in Toon อันนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ